กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของแจ็คแป๊บโฮให้ไม่ใช่นะครับแจ็คก้าวร้าวกันเพื่อนขอตั้งฉายานี้ให้กับเขาก็แล้วกันแจ็คเองนะเป็นชายวัยกลางคนแต่เขามีนิสัยเหมือนเด็กเห่อหมอยกันเพื่อนชอบแสดงกล้ามดากชอบแสดงอิทธิพลเป็นขาใหญ่เป็นตัวเก๋าตัวตึงอยู่ในหมู่บ้านเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่ต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนเขาจะมีนิสัยแบบนี้เฉพาะวันที่เขาดื่มเหล้ากับเสพยาเท่านั้นกันเพื่อนทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะครับแจ็คเองได้ไปไล่ทำร้ายคนในโต๊ะสนุกประจำหมู่บ้านกันเพื่อนเขาได้เกิดปัญหากับกลุ่มเพื่อนๆของเขามีการไล่ทำร้ายกันมีการโวยวายเจ้าของโต๊ะก็เลยมารับจบให้กันเพื่อนมาเคลียร์บอกว่าหยุดหยุดหยุดตรงนี้เองเป็นโต๊ะสนุกอย่าทะเลาะกันสุดท้ายท้ายสุดนะครับไอ้แจ็คกับเจ้าของโต๊ะสนุกก็เกิดการประทะกันกันเพื่อนเผอิญว่าเจ้าของโต๊ะสนุกนะครับเขาเป็นนักเลงเก่าเป็นเสือเก่ากันเพื่อนเกิดการประทะกันระหว่างไอ้แจ็คนักเลงเห่อหมอยกับเจ้าของโต๊ะสนุกนักเลงเก่าใครจะอยู่ใครจะไปคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนอย่างแน่นอนมีคนตายมีคนติดคุกกันเพื่อนเรื่องราวของแจ็คก้าวร้าวกับเจ้าของโต๊ะสนุกนักเลงเก่าจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะครับมีจุดกำเนิดเกิดขึ้นที่บ้านบึงกระดานกันเพื่อนตำบลบ้านป่าเมืองเถื่อนให้ไม่ใช่นะครับตำบลบ้านป่าเฉยๆกันเพื่อนอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกันเพื่อนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าจตุพรพรหมศรีอายุ 38 ปีเขาชื่อเล่นว่าแจ็คกันเพื่อนแจ็คเองเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวกันเพื่อนเป็น single daddy นะภาษาอังกฤษก็มานะครับคลิปนี้ถือว่าหรูกันเลยทีเดียวตัวของแจ็คเองนะครับเขามีลูกด้วยกัน3คนกันเพื่อนหน้าที่ของเขาก็คือเลี้ยงดูลูกเขาอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ของเขากันเพื่อนไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดเมียของเขาถึงหนีไปตัวของแจ็คเองนะครับเขาประกอบอาชีพในการขับรถส่งนมเปรี้ยวกันเพื่อนนอกจากเขาจะส่งนมเปรี้ยวตัวของเขายังเปรี้ยวอีกต่างหากแค่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่มะนาวก็เปรี้ยวได้กันเพื่อนแจ็คเองในหน้าที่การงานหรือว่าความรับผิดชอบต่อลูกๆของเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องกันเพื่อนเขาทำหน้าที่พ่อได้ดีมาโดยตลอดกันเพื่อนทีนี้ปัญหาของแจ็คนะครับมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการดื่มสุราหรือว่ากินเหล้ากันเพื่อนแจ็คเองนะครับเขามักจะกินเหล้าหลังเลิกงานหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่เขาหยุดพักผ่อนทีนี้พอเขากินเหล้าเสร็จกันเพื่อนตรงนี้เองมีการใช้สารเสพติดนั่นก็คือเจ้าตัวเล็กกันเพื่อนไม่ได้หมายถึงลูกของเขากันเพื่อนเป็นยาบ้า WY พอกินเหล้าแล้วเสพยาร่างกายมันจะเปล่งแสงกันเพื่อนมันจะกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลางหมู่บ้านแล้วบิดไปบิดมากันเพื่อนแจ็คเองก็จะมีนิสัยแบบนั้นกันเพื่อนขับรถดังแงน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 ตรงนี้เองเขาจะขี่ไปตามหมู่บ้านไปจอดตามสี่แยกไปจอดตามร้านค้าบิดแสดงกล้ามดากอยู่แบบนี้เเรื่อยๆกันเพื่อนแล้วถ้าใครไปทักแล้วถ้าใครไปท้วงตรงนี้เองเขาก็จะติดเรื่องให้กันเพื่อนใครไปบอกว่าเขาทำตัวไม่ดีใครไปทักไปท้วงเขาตรงนี้เองเขาก็จะโวยวายใส่เขาก็จะหาเรื่องไล่ทำร้ายแต่เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าคนในชุมชนนะคนในพื้นที่คนในตามชนบทตรงนี้เองส่วนมากจะเป็นเครือญาติกันใครเคยอยู่ตามชนบทก็จะพอเข้าใจกันเพื่อนเวลามีลักษณะเหมือนไอ้แจ็คอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้เองเขาก็จะปล่อยผ่านกันเพื่อนถือว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นถือว่าเลี้ยงไว้เอาบุญกันเพื่อนมันโวยวายก็ปล่อยมันไปมันแสดงกล้ามดากตรงนี้เองเขาก็มองข้ามไปกันเพื่อนเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในหมู่บ้านก็มักจะไม่มีปัญหากันตัวของไอ้แจ็คก็เลยใช้ชีวิตแบบนี้มาโดยตลอดกันเพื่อนเวลาไม่กินเหล้ามันก็ดีกันเพื่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวตรงนี้เองทำงานปกติแต่เมื่อไหร่ที่มันกินเหล้าเสพยาวิญญาณผีบ้าจะเข้าสิงมันกันเพื่อนจนในที่สุดนะครับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่ 11 มีนาคมปีพ.ศ. 2567 กันเพื่อนตัวของไอ้แจ็คเองนะมันกลับมาจากทำงานมันก็สตาร์ทด้วยการกินเหล้ากับกลุ่มเพื่อนๆกันเพื่อนจนกระทั่ง3 ทุ่มนะไอ้แจ็คกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาที่นั่งดื่มเหล้ากันได้ชักชวนกันไปเล่นสนุกไปตีสนุกกันเพื่อนโต๊ะสนุกแห่งนี้นะมีเจ้าของโต๊ะชื่อว่าทินพัฒน์ต่อยนึ่งอายุ 59 ปีคนในพื้นที่จะเรียกว่าเสี่ยทินกันเพื่อนแต่บางคนก็จะเรียกว่าน้าทินบางคนก็จะเรียกว่าลุงทินหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเสือทินก็ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะตัวของเสี่ยทินเนี่ยเคยเป็นนักเลงเก่าเคยเป็นอันธพาลเก่ากันเพื่อนเขาเคยก่อกรรมทำชั่วโดยการฆ่าคนตายมาแล้วกันเพื่อนเรียกว่าการฆ่าคนคือการปิ้งขนมปังกันเพื่อนเขาเคยเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำหลังจากพ้นโทษออกมาตัวของเสือทิมก็ได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าอาหารตามสั่งแล้วก็มีโต๊ะสนุกตั้งอยู่ในบ้านกันเพื่อนก็จะมีวัยรุ่นในหมู่บ้านวัยรุ่นในพื้นที่มาเล่นที่โต๊ะสนุกแห่งนี้กันเพื่อนหนึ่งในลูกค้าโต๊ะสนุกของเสือทินนั่นก็คือแจ็คกันเพื่อนแจ็คกับกลุ่มเพื่อนๆของเขามักจะมาแทงสนุกเล่นที่แห่งนี้เป็นประจำกันเพื่อนมาที่ร้านของเสือทินเนื่องจากว่าตัวของแจ็คกับเสือทินก็นับถือเหมือนลูกเหมือนพ่อกันกันเพื่อนตัวของเสือทินเองนะเป็นเพื่อนกับพ่อของแจ็คกันเพื่อนพ่อของไอ้แจ็คชื่อว่าตาจงกันเพื่อนตาจงกับเสือทินเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกันเพื่อนเคยบู๊เคยรบมาด้วยกันในสมัยวัยรุ่นกันเพื่อนตัวของไอ้แจ็คมันก็เลยนับถือเสือทินกันเพื่อนเหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนพ่อคนที่สองมันจะเรียกเสือทินว่าน้าทินน้าทินกันเพื่อนทีนี้ตัวของไอ้แจ็คนะครับด้วยพฤติกรรมที่มันติดโวยวายติดก้าวร้าวติดเกเรตรงนี้เองมันก็เคยมาแสดงกล้ามดากที่โต๊ะสนุกแห่งนี้อยู่เป็นประจำแต่เสือทินเขาไม่ติดเรื่องให้มันกันเพื่อนเขามองว่ามันเป็นลูกเป็นหลานกันเพื่อนบางครั้งบางคราวเวลามันแสดงกริยามารยาทไม่ดีในโต๊ะสนุกแห่งนี้เขาก็ได้แต่บอกได้แต่สอนมันกันเพื่อนบ่อยครั้งที่มันมาแสดงความก้าวร้าวที่นี่แต่มันจบด้วยดีมาโดยตลอดกันเพื่อนเนื่องจากว่าไม่มีใครถือสาหาความมันกันเพื่อนวันที่เกิดเหตุนั่นก็คือวันที่ 11 มีนาคมช่วงเวลา 3 ทุ่มไอ้แจ็คมันเริ่มแทงสนุกผ่านไป เรื่อยๆจนถึงช่วงประมาณตีสี่ตรงนี้เองมันเริ่มมีปัญหากับเพื่อนของมันกันเพื่อนเนื่องจากว่าเพื่อนของไอ้แจ็คขอกลับบ้านขอเลิกเล่นกันเพื่อนบอกกับไอ้แจ็คบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอกลับบ้านก่อนตรงนี้กูไม่ไหวกูง่วงนอนแล้วกันเพื่อนเพื่อนของไอ้แจ็คที่เล่นกันมาตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงตีสี่ตรงนี้เขาไม่ไหวเขาอยากกลับบ้านกันเพื่อนพอเพื่อนอยากกลับบ้านแต่ไอ้แจ็คมันยังดีดมันยังเติมอยู่ตรงนี้เองมันก็ยังไม่อยากเลิกกันเพื่อนเพื่อนอยากกลับส่วนไอ้แจ็คอยากเล่นกันเพื่อนก็เลยเกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันในโต๊ะสนุกแห่งนี้กันเพื่อนไอ้แจ็คกับเพื่อนก็เลยจะต่อยตีกันกันเพื่อนมีการโวยวายเสียงดังมีการพังข้าวพังของเอาลูกสนุกปากันเอาไม้สนุกไล่ตีกันกันเพื่อนพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะเสือทินเองที่เป็นเจ้าของโต๊ะเขาก็อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนเกิดเสียงดังอยู่ในโต๊ะสนุกของเขาตรงนี้เองเขาก็ตื่นมาดูภาพที่เขาเห็นนั่นก็คือไอ้แจ็คกำลังไล่ทำร้ายเพื่อนของมันอยู่กันเพื่อนมีการถืออาวุธมีดไล่ทำร้ายเพื่อนไล่แทงเพื่อนกันเพื่อนพอเพื่อนของไอ้แจ็คเห็นเสือทินลุกขึ้นมาดูตรงนี้เองก็เลยร้องขอความช่วยเหลือกันเพื่อนนะนะนะช่วยผมด้วยนะนะนะช่วยผมด้วยไอ้แจ็คมันจะฆ่าผมมันไล่ทำร้ายผมมันกำลังเมามันกำลังอาละวาดกันเพื่อนเสือทินเห็นแบบนั้นนะด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยเดินเข้าไปห้ามกันเพื่อนบอกไอ้แจ็คไอ้แจ็คมึงใจเย็นๆนี่นะเองนี่นะเองนะทินนะทินมึงฟังกูมึงฟังกูมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อนมึงวางมีดลงกันเพื่อนนี่คือคำพูดของเสือทินกันเพื่อนห้ามไอ้แจ็คในฐานะของนักเลงเก่าทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือไอ้แจ็คมันติดเครื่องแล้วกันเพื่อนตอนนั้นมันเริ่มหน้ามืดตามมัวกันเพื่อนขนาดเพื่อนมันเองยังไล่ทำร้ายยังไล่แทงนับประสาอะไรกับเสือทินกันเพื่อนจะเสือทินไหนจะน้าไหนตรงนี้เองไอ้แจ็คมันไม่สนโลกแล้วกันเพื่อนหลังจากไอ้แจ็คได้ยินคำพูดที่ออกจากปากของเสือทินตรงนี้เองมันก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีกันเพื่อนแม้ว่าคำพูดนี้จะเป็นคำพูดที่ปรารถนาดีพยายามห้ามมันแต่ตรงนั้นเองมันไม่ฟังมันไม่สนโลกแล้วกันเพื่อนมันฟังแล้วขัดขัดหูยังไงไม่รู้กันเพื่อนไอ้แจ็คบอกว่าฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหูตรงนี้เองอย่ามาห้ามอย่ามายุ่งกันเพื่อนหลังจากนั้นนะไอ้แจ็คก็เอามีดไล่ฟันเสือทินกันเพื่อนตรงนี้เองมันฟันไป 2-3 ฉากกันเพื่อนตัวของเสือทินอาศัยความปราดเปรียวของเสือเก่ากันเพื่อนยังมีฝีไม้ลายมืออยู่ตรงนี้ยังพอเหลือเขาก็โดดหลบได้กันเพื่อนโดดหลบยงหยิงยงหยิงอยู่ประมาณ 2-3 รอบตรงนี้เองไอ้แจ็คก็ฟันไม่โดนกันเพื่อนถ้าพูดแบบภาษานาคอมบอกว่าไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์แฮ่ไม่ใช่นะครับยอกยอกตรงนี้เองเสือทินก็หลบไปได้กันเพื่อนหลังจากเสือทินหลบได้ตรงนี้เองเขามองว่าไอ้แจ็คมันปีนเกลียวแล้วกันเพื่อนนี่เพื่อนพ่อมันแท้ๆมันยังมาไล่ฟันกันเพื่อนเป็นเด็กรุ่นลูกเป็นเด็กรุ่นหลานแต่มาฟันรุ่นพ่อกันเพื่อนตรงนี้เองเสือทินเขาก็ปี๊ดแตกเช่นเดียวกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเป็นนักเลงเก่าเนื่องจากว่าเขาเป็นเสือเก่าเขาก็ไม่ยอมกันเพื่อนศักดิ์ศรีของเสือมันค้ำคออยู่ตรงนี้เองเขาก็เลยเดินเข้าไปในบ้านแล้วหยิบปืนลูกซองมากันเพื่อนทันทีที่เขาหยิบปืนลูกซองออกมาตรงนั้นเองวิญญาณเสือประทับร่างกันเพื่อน การฆ่าคนเป็นเหมือนการปิ้งขนมปังกันเพื่อนตรงนี้เองเสือทินก็ไม่รอช้าไม่รอโอกาสไม่รอจังหวะเขาเอาปืนลูกซองยาวที่เขาหยิบมาประทับขึ้นบ่ากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็กดไปหนึ่งนัดกันเพื่อนตุ้มเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเข้ากลางลำตัวของไอ้แจ็คตรงนี้เองทำให้ไอ้แจ็คเซถลาตุบปัดตุบเป๋เดินออกมาบริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนจังหวะที่ไอ้แจ็คเซออกมาบริเวณหน้าบ้านอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งหนีหรือว่ามันจะหลบไปตรงไหนกันเพื่อนเสือทินไม่รอจังหวะไม่ปล่อยโอกาสให้สูญเปล่ากันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็กดไปอีกหนึ่งนัดตุ้มเข้าบริเวณท้ายทอยของไอ้แจ็คกันเพื่อนไอ้แจ็คน่าจะกำลังหันหลังอยู่หรือว่ากำลังจะวิ่งหนีอันนี้ผมไม่แน่ใจนัดนี้เข้าบริเวณท้ายทอยกันเพื่อนหลังจากไอ้แจ็คถูกยิงตรงนี้เองเหมือนมันจะช้าไปกันเพื่อนตัวของไอ้แจ็คหยุดชะงักหลังจากนั้นเสือทินก็กดไปอีก3นัดตุ้มตุ้มตุ้มนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนลูกซองยาวของเสือทินทำให้ร่างของไอ้แจ็คล้มฟุบลงบริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนหลังจากสิ้นเสียงปืนตรงนี้เองเสือทินก็ยืนดูผลงานอยู่ประมาณ 1-2 นาทีเขาอาศัยความนิ่งความเป็นเสือเก่าหลังจากนั้นเขาก็ขับรถกระบะหนีไปในความมืดกันเพื่อนเสือทินเองไม่ได้อยู่ในอาการตระหนกตกใจแต่ประการใดกันเพื่อนเขาขับรถเคลื่อนตัวออกจากบ้านไปแบบช้าๆกันเพื่อนในจังหวะนั้นเองนะครับก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์นั่นก็คือกลุ่มของเพื่อนๆไอ้แจ็คกันเพื่อนเห็นว่าไอ้แจ็คถูกยิงเห็นว่าไอ้แจ็คถูกฆ่าตรงนี้เองก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านกันเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้แจ็คถูกฆ่าช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้แจ็คถูกยิงหลังจากนั้นนะชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ตรงนี้เองก็มีการโทรติดต่อหาเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรหาพ่อหาแม่ของไอ้แจ็คกันเพื่อนบ้านของไอ้แจ็คอยู่ห่างไม่ไกลกันเพื่อนตรงนี้เองอยู่ห่างประมาณ 400-500 เมตรเท่านั้นเองพ่อแม่ของไอ้แจ็คก็มาดูลูกกันเพื่อนหลังจากเห็นศพลูกตรงนี้เองถึงกับร่ำไห้ด้วยความเสียอกเสียใจกันเพื่อนตรงนี้เองนะพอมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์อุกอาจยิงกันกลางคืนแสกๆตรงนี้เองเขาต้องมาตรวจดูกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก็มีการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นตรงนี้เองไอ้แจ็คมันถูกยิงไปถึง5นัดกันเพื่อนแล้วประเด็นสำคัญคือเข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเข้าบริเวณท้ายทอยเข้าบริเวณลำตัวเข้าบริเวณสีข้างมีบริเวณหน้าอกอีก1นัดกันเพื่อนเด็ดขั้วหัวใจทำให้แจ็คเสียชีวิตคาที่ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลไม่ต้องปฐมพยาบาลกันเพื่อนไม่มีสิทธิ์เยียวยาใดๆทั้งสิ้นเพราะตอนนี้ไอ้แจ็คได้จากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเก็บพยานหลักฐานแล้วประเด็นสำคัญคือไปค้นตัวไอ้แจ็คดูกันเพื่อนว่ามันมีอะไรในตัวบ้างปรากฏว่าไปเจอยาบ้าอีก1เม็ดกันเพื่อนไอ้แจ็คมันพกยาบ้าไว้เสพไว้เติมกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยทำให้ไอ้แจ็คตายไปพร้อมกับยาบ้า1เม็ดกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบถามคนในพื้นที่ว่าใครเป็นคนก่อเหตุตรงนี้เองชาวบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นคือเสือทินกันเพื่อนตัวของเสือทินเองนะหลังจากเขาหนีไปนะตรงนี้เองเขาได้แวะไปกราบลาแม่ของเขากันเพื่อน นี่แหละครับคือความนิ่งของเสือเก่าเขาแวะไปกราบลาแม่บอกว่าเขาไปฆ่าคนตาย ตรงนี้เองเขาขอเวลาไปทำใจสัก 2-3 วัน เขาจะกลับมามอบตัวกันเพื่อน หลังจากนั้นนะครับเสือทินก็แวะเอาปืนไปฝากไว้กับเพื่อนของเขาที่เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าตอนนี้เองเขาได้ฆ่าคนตายขอหนีไปทำใจก่อน หลังจากนั้นเสือทินก็หายไปโดยติดต่อไม่ได้กันเพื่อน ตัวของเสือทินบอกกับเพื่อนบอกกับแม่ของเขาว่าตรงนี้เองเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าที่ทำไปเพราะเป็นการป้องกันตัว ตรงนี้เองมันอ้างไม่ได้มันฟังไม่ขึ้นกันเพื่อน แม้ตามหลักกฎหมายนะถูกไล่ทำร้ายก่อนจะอ้างว่าป้องกันตัวมันก็พอทำได้ แต่สิ่งที่เสือทินทำนั่นก็คือการยิงไป 5 นัดแล้วมันเข้าจุดสำคัญกันเพื่อน การยิงแบบนี้หมายถึงประสงค์ต่อชีวิตกันเพื่อน ถ้ายิงแขนยิงขายังพออ้างได้ว่าป้องกันตัว แต่ยิงหัวยิงตัวลักษณะแบบนี้คือต้องการฆ่ากันเพื่อน ถ้าหากเสือทินมามอบตัวตรงนี้เองเขาหนีไม่พ้นแน่ๆกันเพื่อน ข้อหามาตรา 288 ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา อัตราโทษตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต นี่คือข้อหาใหญ่ที่เสือทิมจะได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อน ส่วนพรบอาวุธปืนถ้าหากปืนมีทะเบียนตรงนี้จะไม่โดน โดนแค่ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะอัตราโทษ 5 ปีกันเพื่อน นี่ก็คือจุดจบของเสือทินแล้วก็แจ็คก้าวร้าวกันเพื่อนสองเสือเจอกันกันเพื่อน เสือใหญ่เจอเสือเล็กตรงนี้เองคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุกกันเพื่อน ตัวของไอ้แจ็คถ้าไม่ใจร้อนตรงนี้เองเขาก็ไม่ตายส่วนตัวของเสือทินถ้าใจเย็นกว่านี้ก็ไม่ติดคุกกันเพื่อน ที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือพ่อแม่ของไอ้แจ็คแล้วก็ลูกๆของเขากันเพื่อนสามชีวิตต่อไปนี้นะครับจะไม่มีพ่ออีกต่อไปกันเพื่อน ใครจะคอยส่งเสียลูกใครจะคอยเลี้ยงดูลูกตรงนี้เองพ่อแม่ก็แก่ชราช่างเป็นชะตากรรมที่ถูกเลือกแล้วกันเพื่อน ไอ้แจ็คเองมันเลือกเดินทางนี้มันเลือกที่จะเล่นทางนี้ มีการเสพยามีการกินเหล้าแล้วเป็นอันธพาลในพื้นที่เป็นคนเกเรในบางจังหวะ แต่จังหวะชีวิตมันได้โบ๊ะบะพาชะตามาเจอเสือเก่า มันก็เลยถูกปลิดชีพด้วยเสือเก่าอย่างเสือทินกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของแจ็คก้าวร้าวที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนฟังนะ ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจก็ดีกันเพื่อน คนที่เดินเส้นทางนี้คนที่เลือกแบบนี้ไม่ตายก็ติดคุกย้ำอีกทีกันเพื่อน เพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม